สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อ้อ Aor-Ganics Farm นะคะ เกษตรกรมือใหม่ก็ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ ก็เดี๋ยวขออัปเดตนิดนึงว่า สวนที่อ้อพยายามจะฝึกหัดทำเนี่ย ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากที่ได้ลองปลูกกล้วยต้นนู่นต้นสูงๆที่สุดริมๆนะคะหนึ่งต้นก็ ปลูกประมาณเดือนกันยาเนาะตอนนี้ต้นมันก็สูงเหมือนกัน แล้วก็มีการแตกหน่อข้างๆสองหน่อเนาะแต่ว่ายังไม่ได้มีการแทงปีนะคะอ้อก็ได้มีการเอากล้วยมาลงเพิ่ม ตรงนี้เนี่ย ก็ลงเพิ่มประมาณ สามสิบต้นได้นะคะ แต่ว่าแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนวิธีการให้น้ำค่ะ เราเราซื้อตัว มินิสปริงเกอร์นะคะ มาต่อสาย แล้วก็มีวาล์วแต่ละจุด นะคะ จากตอนแรกที่เราใช้ มินิสปริงเกอร์เล็กๆที่เป็นขวดโค้กสำหรับต้นนั้นต้นต้นไกลๆนั้นต้นเดียว แล้วก็ มีลงตอสามเหลี่ยมเป็นสองแปลง ซึ่งตอนนี้ก็ หญ้าเยอะนะคะ หายใจไม่ทันกันเลยทีเดียว ก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ได้มีตัวปั๊มแล้วก็วาล์วน้ำเพิ่มนะคะ นี่หลังจากที่ทำมาเนี่ยมันก็มีปัญหา เยอะเหมือนกันนะ ปัญหาที่เจอก็ น้ำไหลไม่พอ เพราะว่าตรงนี้เป็นแปลงหลังของหมู่บ้านนะคะ ก็เราก็ไปหาซื้อปั๊มน้ำมา ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีปั๊มน้ำแล้ว แล้วเราต่อสายที่เป็นสาย พี อี นะคะ ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแถว แถวนะคะ ก็เกิดปัญหาอีกเหมือนกันว่า เอ่อ ด้วยความที่ไอ้มินิสปริงเกอร์เนี่ยหัวมันเล็ก หัวมันเล็กแบบเนี้ยค่ะ หัวมันเล็ก ปรากฏว่าพอเราปล่อยน้ำเข้าไปเนี่ย หัวมันก็จะมีการตัน ตันด้วย แล้วก็ตรงปลายนู่นเนี่ย ก็น้ำก็จะไหลอ่อยหน่อยนะคะ ตรงนี้ที่ประมาณหนึ่งงานเนาะ ก็แรงดันปั๊มเนี่ย ก็ยังไม่สามารถที่จะส่ง ส่งไปถึง ตรงปลายๆได้ ต้องขยันตรวจเช็ค คราวนี้ อ้อก็เลยคิดว่าน่าจะแก้ปัญหาเรื่อง เรื่องการกรองน้ำอะค่ะ ก่อน ก่อนที่จะเข้าถังพักน้ำ นี้ จะให้ดูตัวอุปกรณ์กรองน้ำนะคะ ก็คืออ้อกรองตรงนี้ก่อน นะคะ กรอง กรองก่อนที่จะให้น้ำ ไหลเข้า ตัวถังนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยน้ำก็จะได้สะอาดขึ้น ก็อุปกรณ์ ที่ใช้ทำนะคะ ก็คือซื้อไอ้หัวกรองอันนี้มาจาก Lazada ประมาณ สองร้อยกว่าบาท แล้วก็เขาก็จะแถมเกลียวในมาให้ แต่ที่ต้องมีเพิ่มก็คือข้องอ ข้องอสี่หุ่นนะคะ สี่อัน แล้วก็กาวน้ำ แล้วก็ท่อ พี วี ซี ต่อนิดหน่อยค่ะ ก็หลังจากนี้ก็น้ำก็น่าจะ สะอาดขึ้นนะคะ ความตันตรงนั้นก็น่าจะหายไปนะคะ แต่ว่าปัญหายังมีให้แก้อีกค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อีกปัญหาหนึ่งก็คือต้นมะนาวต้นนี้ มีหนอนมากินเต็มเลย ไม่โตสักทีนะคะ เดี๋ยวลองเอาน้ำส้มควันไม้มาลดเรื่อยๆ เพราะว่าทำไปสองครั้งเจ็ดวันที แต่ว่าอาจจะมีไข่เขาอยู่ค่ะ เขาก็เลยยังยังยังมีการกินอยู่แล้ว แต่เราก็จะพยายามไม่ใช้สารเคมีนะคะ นี่ต้นนี้ก็ ต้นนี้ใบเขียวกว่านี่ไงหนอนตัวเบ้อเร่อเลยเห็นไหม เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันวันหลังค่ะ ธรรมชาติจริงๆก็ต้นมะม่วงสองต้นก็น่าจะใช้ได้นะคะ ต้นกล้วยต้นมะม่วง อ่า ตรงนี้เป็นขี้วัวที่อ้อทำ bedding ไว้นะคะ ก็เดี๋ยวจะลองเอาไส้เดือนมาเลี้ยงใต้ต้นไม้เพราะว่าดินตรงนี้เป็นดินลูกรัง ก็ถ้ามีไส้เดือนเอ่อดินน่าน่าจะดีขึ้นนะคะ ก็อันนี้เป็นถังรักโลก ถังรักโลกที่ลองทำไว้อันนึงก็เอาเศษอาหารมาทิ้งได้แต่หญ้าก็สูงมาก ประกอบกับเอ่อตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตรงนี้นะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ค่ะ มีกล้วยประมาณสามสิบต้น มีมะม่วงสองต้น มะนาวสองต้น มีแปลงตอสามเหลี่ยมอยู่สามแปลงที่หญ้ารกมาก แล้วก็ดินที่ยังไม่ได้ใช้ที่เคยซื้อมานะคะ ประกอบกับตรงนู้นแล้วก็หญ้าตรงนู้น การทำเกษตรเนี่ย เอาจริงๆถ้าใจไม่รักก็น่า น่าจะท้อไปหลายตลบเหมือนกัน เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เรา เราจะต้องอยู่กับมันนะคะ แล้วก็มีหญ้าให้เราตัดทุกอาทิตย์เลย อาทิตย์หนึ่งมาอ้อมาครั้งหนึ่งจาก จากเดิมเนี่ย อ้อใช้แค่กรรไกรตัดกิ่ง เปลี่ยนเป็นกรรไกรตัดหญ้า แล้วก็ไปซื้อเครื่องตัดหญ้าแบบมินิมา ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเครื่องตัดหญ้าแบบสองจังหวะแล้ว แล้วก็มีการตัดหญ้าด้วยตัวเองอะ ค่อยๆหัดไปค่ะ ก็คิดว่าน่าจะอยู่กับสิ่งนี้ได้นาน เพราะไม่คิดว่าตัวเองจะชอบสีเขียวเนาะ แต่มันก็สนุกดีเนี่ย เวลาที่มันโต ถึงแม้มันจะยังโตไม่เต็มที่นะคะ เดี๋ยวถ้ามันได้ผลผลิตออกมายังไงแล้วก็อ้อจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ความสุขเล็กๆของคนทำงานประจำในวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เรียนรู้ไปเรื่อยอะค่ะ เรียนรู้ไปเรื่อยจริงๆ ตอนนี้ก็เริ่มนะ เริ่ม เริ่มจากประปาแล้ว ก็มีปัญหาให้แก้อีกเยอะแยะเลย ทั้งปั๊มน้ำก็อยากเดี๋ยวจะขยับขยายเป็น automatic อาจจะใช้ไม่แน่ใจว่าเป็นจะตัดไฟหรือตัดน้ำให้มาตั้งเวลาได้ เห็นเขาลองเข้าไปดูข้อมูลเดี๋ยวอาจจะมาทำทีหลัง แล้วก็ตอนนี้ก็น้ำ น้ำตรงนี้ไม่ตัดอัตโนมัติต้องเดินมาเปิดทุกวันเนาะ บางวันไม่ได้รดก็กล้วยก็จะไม่ค่อยโตหน่อย น้ำตรงปลายตรงนู้นไหลอ่อนๆเนาะ ก็เดี๋ยวเอาอาจจะทำ air valve air valve เพิ่มแรงดันเฉพาะจุดเพื่อให้ตรงปลายน้ำได้ แล้วก็เวลาให้ปุ๋ยเนี่ย ปุ๋ยตรงนี้อ้อใช้วิธีการเดินนะ เดินให้ทีผสมน้ำแล้วก็ลดผสมบางทีขี้เกียจก็ลดเลย ก็เดี๋ยวจะลองทำเครื่องผสมปุ๋ยฉีดปุ๋ยไปพร้อมกับน้ำ แล้วก็ถ้ายังไงซะเนี่ยอ้อก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ สนุกสนานค่ะ สนุกสนานก็ Aor-Ganics Farm แล้วก็ความสุขของ ของคนทำงานประจำในวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็สนุกดีค่ะ แล้วยังไงจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกครั้ง สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ